ผู้ใดพบเมื่อคอยถูกหวย สิบหก ตุลาคมครับ
ซอพร้อมแล้วนะคะ จะได้ขึ้นสู่
ขอบคุณหลายๆครับ
หน้าเวที
ขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือและกำลังใจ ขอบคุณทุกทุกท่านที่สละเวลามาให้กำลังใจมานี้ครับ สนับสนุนจกเงินในกระเป๋ามาอุดหนุนมาเป็นกำลังใจ
หึ
กับการ on tour รอบที่หนึ่งของหมอลำใจเกินร้อย
นี่กระจกให้ซองติ
เอาผลงานใหม่ปีที่เก้ามาอวดมาอ่างมาฝากมาตอนพี่พี่น้องๆอาจสิมวนหรือมวนบ่พ่อ
<laughs> อ้าวฝนเศร้าแล้วซอสิออกฝนเศร้าแล้ว
แต่ว่ากระเสือว่าพี่น้องมาด้วยความหักความเป็นหอดคิดถึงกันด้วยความเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องเนาะใส่แฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยยกมือสูงสูงเลยจ้า
พร้อมแล้วนะคะนางฟ้าคนสวย สวยมาก
ตุ้มโฮมหักแพงแบ่งปันกันด้วยดีมาโดยตลอด
ตุ๊กตาบาร์บี้
และก็เสือว่าในมือข้างหน้าพี่น้องก็ยังต้องดุมต้องแย่งกันด้วยเก่าทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาเพื่อตอบบุญแทนคุณพี่น้องที่เหตุให้หมอลำใจเกินร้อยฮักกาวเข้าสู่ปีที่เก้าสั่งสรรค์ผลงานสืบห้อยตาว่าเมื่อปูน้องๆผู้ระเบียบวาทะศิลป์นะครับความรู้สึกดีๆอยู่ในใจของพี่ของน้องคงมากดำเนินการมานี้
นี่คือเบื้องหลังนะคะทุกท่าน เบื้องหลังความ แมน เลื่อนมันเรื่องมันหัวหน้าสิออกแล้ว
หมอลำก็มีความรู้สึกดีๆความผูกพันกับพี่กับน้องเช่นเดียวกัน
เศร้าแล้วนี่เจ้าออกมันก็เศร้าแมันบ่
ฉะนั้นบ่ต้องบรรยายอย่างหลายครับเบิ่งการแสดงต่อช่วงนี้รวมมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
<laughs> นั่น ไปแล้วพี่น้องไปแล้วว้า วออกแล้วค่ะทุกคน มอบความสุขให้พี่ให้น้องนะคะ วันนี้อยู่ที่เดอะมอลล์อ่าลานจอดรถตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปิอ่ากรุงเทพพระมหานครนะคะวันนี้ไงเขาเปิดอันนี้อยู่อ้ายไทยเย็นอุ้ยอลังการเวอร์นี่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 เลิศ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 อีหลีได้อพี่น้อง ใจเกินร้อยมันเลิศมันเลิศจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อไปแล้ว